สวัสดีครับทุกท่าน นี่คือรายการ Nadz News ครับ เป็นรายการรวบรวมข่าวสารวงการเกมในรอบสัปดาห์ มาอัปเดตความเคลื่อนไหว ข้อมูล และรวมไปถึงวันวางจำหน่าย ซึ่งจะทำให้ทุกท่านไม่ตกข่าวกันนะครับ ดำเนินรายการโดยแอดมินท็อป แอดมินประจำเพจ Nadz Project ครับ ข่าวแรกเป็นข่าวของเกม Watch Dogs ที่มีการเปิดเผย DLC พิเศษ หรือ Season Pass ที่จะมีมาให้ก่อนจะออกวันวางจำหน่าย ซึ่งจะมีข้อมูลของ DLC ดังนี้ครับ ตัวแรกจะเป็นโหมด Story Campaign เสริม ซึ่งเราจะรับบทเป็น T-Bone เพื่อทำภารกิจ 3 ภารกิจ ตัวต่อมาคือชุดใหม่ทั้ง 5 ชุดของ Aiden Pearce ตัวเอกของเกมนี้ครับ และยังมีโหมดพิเศษให้เล่นกันอีกด้วยกับโหมด Conspiracy ส่วนเสริมต่างๆอีกมากมาย โดยสนนราคาอยู่ที่ 19.99 เหรียญสหรัฐ ซึ่งจะถูกกว่า DLC ที่แยกต่างหากถึง 25% ครับ ส่วนตัวเกมนั้นจะวางจำหน่ายในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ครับ ข่าวที่ 2 เป็นข่าวการค้นพบครั้งใหญ่จริงๆครับ เมื่อทีมขุดได้ขุดพบตลับเกม ET ของเครื่องเกม Atari ที่ถูกฝังอยู่นานร่วม 30 ปี เรื่องของเรื่องเกิดขึ้นที่เมืองอาลาโมกาโด รัฐนิวเม็กซิโก ได้มีทีมขุดของทาง Microsoft และ Fuel Entertainment ได้ทำการถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับการพิสูจน์ตำนานเกม ET ของเครื่อง Atari เกมที่ถูกขนานนามว่าห่วยจนต้องฝังทิ้ง ซึ่งลือกันว่ามีการฝังตลับเกมนี้ไปแล้วถึงล้านตลับ จากรายงานผลสรุปที่ออกมานั้นมีการขุดพบเจอจริงๆ แต่ขุดเจอแค่ประมาณหลักร้อยแผ่นเท่านั้น E.T. เป็นเกมที่ถูกสร้างมาจากภาพยนตร์ชื่อดังของสตีเวน สปิลเบิร์ก ซึ่งวางจำหน่ายในปี 1983 โดยที่ตัวเกมนั้นมีรูปแบบการเล่นที่เข้าใจยาก จึงไม่เป็นที่นิยมของผู้เล่นเกมเท่าไหร่นัก กลายเป็นเกมที่ขึ้นแท่นห่วยที่สุดจนถึงต้องกับฝังตลับทิ้งลงไป เนื่องจากขายไม่ออกอย่างที่ทราบกันครับ ข่าวที่ 3 เป็นข่าวต่อเนื่องมาจาก Nadz News เมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ที่ทางเราได้เสนอในเรื่องของเกมแข่งรถสุด Exclusive Drive Club ของเครื่อง PlayStation 4 ที่มีข่าวของการเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนด ล่าสุดทาง PlayStation ได้ปล่อยคลิป Official Trailer ตัวใหม่ออกมา พร้อมกับวันวางจำหน่ายที่แน่นอนแล้ว โดยวันวางจำหน่ายนั้นคือวันที่ 8 ตุลาคมนี้ ส่วนรายละเอียดข้อมูลอื่นๆนั้น หากมีเพิ่มเติม ทางเราจะนำมารายงานให้ทราบในโอกาสต่อไปครับ ข่าวสุดท้ายเป็นข่าวของงานนิทรรศการแสดงเกมระดับโลกกับงาน Electronic Entertainment Expo 2014 หรือเรียกย่อๆว่า E3 2014 ซึ่งจะจัดขึ้นที่ Los Angeles Convention Center สหรัฐอเมริกา ในวันที่ 10-12 มิถุนายนนี้ โดยปีนี้จะมีค่ายเกมต่างๆมากมายขนเกมและเปิดเผยข้อมูลเกมทั้งตัวใหม่และภาคต่อกันมากมาย ไฮไลท์เด็ดๆจะอยู่ที่ซีรีส์เกมสยองขวัญชื่อดัง Resident Evil 7 Super Smash Bros. ตัวใหม่ของฝั่ง Nintendo และรวมไปถึงรายละเอียดฟีเจอร์ใหม่ๆและอุปกรณ์เสริมสุดแจ่มของเครื่องเกมเจนล่าสุดทั้ง 3 เครื่อง ซึ่งก็ต้องมาดูกันครับว่างานนี้จะเกิดหรือกร่อยกันแน่ พบกันได้ที่งาน E3 2014 ในวันที่ 10 มิถุนายนนี้ครับ และนี่คือข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ทาง Nadz News ได้นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านกันครับ ท่านใดต้องการแนะนำข่าวสาร ติชม หรือพูดคุยกับแอดมินท็อปหรือทีมงานได้ที่ facebook.com/nadsproject หรือ subscribe ที่ช่อง YouTube ช่อง Nadz Game Channel ได้ครับ และน้องใหม่กับช่องทาง Google Plus ที่ Plus Nadz Project สำหรับสัปดาห์นี้คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่กับข่าวสารในรอบสัปดาห์ครั้งหน้ากับ Nadz News ได้กับผมแอดมินท็อปครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแอดมินท็อปรายงานขอบคุณและสวัสดีครับ